พี่ขุดโคกหนองนาแล้วคันนี้ดินมันไม่งามเนาะแต่ว่าคันเฮาจะไปปลูกผักลงดินจังซี่กะมันยังไม่ได้ผลเนาะเฮาก็เลยต้องหาวิธีทำยังไงเราถึงจะมีรายได้
ครับ ครับ
เพื่อดินเฮาสิมันสิปรับสภาพได้งามจังซี่เนาะค่ะเฮาก็เลยมาปลูกผักในกล่องโฟมก่อน
ครับ
เพื่อเพื่อให้มันมีรายได้ในช่วงที่เรารอดินเราสมบูรณ์นั่นนะสามสามปีที่แล้วพี่ไปเรียนพี่ไปเรียนอยู่ที่คูขันคราวนี้
ครับผม ครับ
บัดนี้ก็มาลองเฮ็ดบัดนี้ก็มันมันเป็นมันเป็นมันสร้างรายได้ให้เฮาได้ทุกมื้อค่ะเริ่มต้นแรกๆพี่ก็ลองปลูกอยู่หกกล่องในหกกล่องนั้นพี่ก็จะปลูกกินโอ๊กกับคอสปลูกสองอย่างแค่นี้ที่ฮู้จักแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีหลากหลายหลายพันธุ์มากกะปลูกแล้วมันงามมันเป็นตะเบิง
ครับ
มันเป็นตะเบิงเฮาก็คิดลองแล้วเฮาก็ว่าเฮาเฮ็ดได้เนาะ
ครับ
เฮาเฮ็ดได้ก็เลยได้ขยายไปเรื่อยๆแรกๆจากหกกล่องก็เป็นหนึ่งโรงเรือนเอ่อประมาณยี่สิบกล่องจังซี่ก็ขยายออกตอนนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกล่อง
อ่าจากหกกล่องแล้วมาเป็นยี่สิบกล่อง
ค่ะ
ยี่สิบกล่องนี่อ่าเริ่มเฮ็ดโรงเรือนนี่ยังเรียกว่าปลูกกลางแจ้งพี่
อ่าการเริ่มเริ่มเฮ็ดโรงเรือนหน่อยๆเป็นโรงเรือนใหม่
ยี่สิบกล่องแม่นบ่
หน่อยๆแม่นค่ะอเจาะหน่อยๆจังซี่ค่ะ
อ่า ครับผม
และตอนนี้ก็ขยายเป็นโรงเรือนใหญ่ขึ้น
ตอนยี่สิบกล่องนี่คือเฮ็ดขายแล้วแม่นบ่
ค่ะค่ะก็เริ่มได้ขายแล้ว
อ่าพี่ท่องขายจังไดครับอยู่นี่
ยุ่นนี่ก็ขายกิโลละร้อยค่ะ
กิโลละหนึ่งร้อย
ค่ะ
มาจนตอนนี้ผ่านไปจักปีแล้วนะพี่
ค่ะ สามปีค่ะ
สามปีตอนนี้มีอยู่สี่ร้อย
อ่าสี่ร้อยกล่องค่ะ
สี่ร้อยกล่องนะครับหลักๆพี่ท่องเอาไปขายใส่ครับ
ค่ะ หลักๆก็จะหลักเลยก็คือลูกค้าเขามาหน้าร้านค่ะเพราะว่าพี่พี่จะเปิดหน้าสวนนี่เป็นมีเอาของผลผลิตในสวนนี่ออกไปหน้าร้านจังซี่เขารู้ว่าเราทำเนาะ
อืม ครับ ครับผม หน้าร้านพี่นี่คืออยู่ใส่
อยู่สวนนี่ค่ะอยู่หน้าสวน
อ๋อจะมีลูกค้ามาซื้ออยู่ที่สวนตลอด
แมนแมนค่ะหลักๆเลยลูกค้าเข้าที่สวนแล้วก็
อ๋อ ครับ ครับ
จะเป็นออกบูธแล้วก็เป็นหน่วยงานราชการเข้ามาศึกษาดูงานอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ในในอบตในโรงเรียนคุณครูเจ้าหน้าที่จังซี่คือเพิ่นรู้แล้วก็เพิ่นก็จะทัก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
บางทีพี่ก็จะโพสต์ขายในไลน์ในเฟซ
ในเฟซ
ค่ะค่ะ
อ๋อคือโลกโลกเฟซเรื่อยๆนะครับเนาะอ๋อ
แมนค่ะแมนค่ะ
หลักๆคือการเฮ็ดตลาดของพี่ก็จะเป็นในเฟซ
แมนค่ะแมน
ให้คนในหมู่บ้านหรือว่าคนรู้จักเฮาได้ฮู้ก่อนว่าเฮาปลูกแม่นบ่ครับ
แมนแมน แมนแมนค่ะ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 
แล้วส่วนหนึ่งเขามาซื้ออยู่สวนอีกส่วนหนึ่งพี่ท่องกลับไปขายแบบเวลาที่ออกบูธ
แมน แมน แมนค่ะ
แต่ว่าอยู่ตลาดบ่เคยไปขายแม่นบ่
บอบอค่ะ
บ่เคยไปนั่งขายเลยเนาะ
ไม่ไม่ก็คือเราทำนี้ก็คือขายตรงนี้ก็คือไม่พอ
เออ บ่พอนะครับ
ผลิตไม่ทันค่ะ
ผมก็คิดว่าบ่พอนะครับเพราะว่าเห็นบ่ครับนี่
ใหญ่บ่ทันค่ะ
อ่า เห็นบ่ครับมีแต่ต้นน้อยๆเด้อครับผมนี่ครับนี่ก็จะมีเหลืออยู่โซนนี้เนาะที่ต้นใหญ่
ค่ะ ซุ่มซุ่มนี่ก็คือเริ่มเก็บแล้วค่ะ
แล้วก็ โซนด้านหลังเนาะพี่ท้องเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วก็จะมีพี่พาพี่น้องเบิ่งทั้งพี่นะครับสี่ร้อยกล่องอันนี้คือห้างเหรอครับนี่
ค่ะ ค่ะเพราะรอปรับปรุงโรงเรือนค่ะเดี๋ยวจะ
อ๋อแต่จะลงมาอีกอยู่
ค่ะค่ะคือจะยกโรงเรือนให้สูงขึ้นให้มันทำงานสะดวกค่ะ
อ๋อครับผม
ตอนนี้มันเตี้ยไปเราต้องก้มหน้ามันไม่สะดวกค่ะ
อ๋อ นี่เด้อครับเด้อเพิ่นขยายมาหอดริมน้ำแล้วเด้อครับเด้อ
ค่ะ ก็คือหม่องใดว่างก็ขยายไปเลย
อ๋อต้นนี้ก็
ค่ะ ตัวนี้ก็เตรียมจะลงใหม่ค่ะ
เตรียมจะลงใหม่
ค่ะ
เบิ่งนะครับเด้อ
ก็คือให้มีได้ขายตลอดก็ขายขายโรงเรือนนั้นเสร็จก็จะไปต่อโรงเรือนนี้แล้วก็จะไปโรงเรือนฟากโน้นก็คือให้ได้มีสินค้าออกตลอด
ครับ ครับ
ให้ให้มีตลอดแบบเนี้ยค่ะ
ระหว่างการปลูกผักแบบนี้กับการปลูกผักในดินมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
คือปลูกผักในกล่องโฟมนี่เฮาก็จะบ่ได้ดูแลหลายเนาะค่ะก็คือปลูกลงกล่องแล้วก็แล้วคือรอแค่วันเพิ่นโตเก็บขาย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เอ่อปลูกผักในดินปลูกผักในดินนี่ก็คือเราดูแลต้องรดน้ำทุกวันเนาะ
ครับ
ค่ะมันมันต้องได้ดูแลค่ะ
ต้นนี้จะเป็นรายได้เรียกว่าราย
อันนี้รายได้หลัก
รายได้หลักเลยนะ
แมนแมนค่ะก็คือตัวนี้เราจะได้ขายอยู่ทุกวัน
อืม เป็นอย่างอันนี้จังเป็นรายได้รายวันอ่าทั้งทั้งที่มันอายุ การเก็บเกี่ยวอยู่ที่หนึ่งเดือนเพราะว่าพี่ท่องปลูกแบบ
อ่าเป็น
ให้มันมีตลอดเนาะ
แมนแมนค่ะ
อ่าลงสู่มือบอกง่ายๆ
ค่ะแมนแมน
นะครับเออ
ให้ให้มันได้ได้เก็บทุกๆมื้อจังซี่นะคะบ่ได้ให้ขาดจังซี่เข้ามาก็คือต้องมี
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะให้มีอยู่ตลอดเราก็บ่ได้ปลูกหลายแต่ว่ามีตลอดค่ะ
อ่า ครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ อ่าคิดอยากจะปลูกนะครับเนาะก็บ่ต้องคิดหลายพี่ท่องนี่เริ่มต้นจากหกกล่อง เฮ็ดมาสามปีเบิ่งนะครับโรงเรือนเพิ่นก็ยังเป็นโรงเรือนใหม่อยู่เด้อครับเด้อเบิ่งนะครับเริ่มต้นจังซี่เนาะพี่ท่อง
ค่ะแมนแมนค่ะ
เริ่มต้นจังซี่แล้วก็เฮ็ดจังซี่อยู่นะครับบ่จำเป็นต้อง
ค่ะ แมน
เลิศหรูแล้วครับใส่อุปกรณ์ที่เฮามีอยู่นี่แหละเนาะ
แมน ค่ะก็เป็นไม้ไผ่ของเจ้าของเนาะบ่ได้ซื้อแล้วก็เฮ็ดเอง
ครับเฮ็ดพี่เฮ็ดเองหรือว่าสามีเฮ็ดให้
สามีค่ะ
<laughs> นี่พี่ท่องปลูกหอมขายนำบ่
แม่นค่ะ
ขายนี่คือขายใบหรือว่าขายต้น
เอ่อเฮาจะสั่งกิโลขายจังซี่นะคะยกแบบเนี้ย
บ่
ค่ะ กิโลละสี่สิบบาทถ้าถ้าช่วงที่เยอะๆ
เออ ครับ
ถ้าเป็นคือหน้าฝนนี่จะกิโลละสองร้อย
ครับ หน้าฝน
เฮาจะมาเน้นตรงนี้เก็บพันธุ์ไว้ลงหน้าฝนเพราะว่าพวกนี้จะปลูกลงดินบ่ได้หน้าฝนมันซุ่มแห้ง
ครับ
ค่ะมันมันก็จะเปื่อยหัวเปื่อยแต่ว่าปลูกในโรงเรือนหน้าฝนนี่จะงามมากแล้วก็ราคาดี
อืมครับผม
ค่ะ ต้นนี้คือเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ต้น นานะคะ
พี่ท่องใส่หัวลงหรือว่าใส่หยังลงเนี่ย
ใส่หัวมันค่ะถ้าพี่จะขยายก็ตัดแบบนี้เลยตัดชึบ
อ่า
นะตัดตัดตัดใบทิ้งเนาะแล้วก็แยกแยกแบบนี้แยกออกเลยค่ะแยกแยกแบบนี้
ครับ อ๋อ อ๋อขยายจากตัวมันเอง
แม่นค่ะขยายแบบนี้เลยนี่แบบนี้เนี่ย
<laughs> ขยายไปเรื่อยๆมันเป็นหอมพันธุ์หยังครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหอมเลยหอมปลูกได้ทั้งปีแบบนี้ค่ะ
อ่าปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะเก็บตลอดค่ะ
ผู้ใดสนใจพันธุ์ก็ทักแชทมาหาพี่ท่องเลยนะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นหน้าเฟซให้ <laughs> อยากให้พี่ท่องนะครับฝากอีหยังถึงพี่น้องทั้งบ้าน
พี่ก็ว่าผักในกล่องโฟมนี่มันมันตอบโจทย์เนาะคือ
ครับ
มันมันเป็นที่ต้องการคือไอ้ จังเด็กหน่อยที่บ่กินผัก
ครับ
เขาก็หันมากินผักแต่เขาบอกว่าผักตัวนี้มันอร่อย
ครับ
ค่ะก็คือ แล้วก็ตลาด
ครับ
บ่ได้บ่ได้ว่ามีล้นตลาดนะคะ
ครับผม
ก็คือมี ผลิตออกมาก็คือได้ขายอยู่ตลอด
ครับ
บ่ว่าสิเป็นในหมู่บ้านในเมืองในหยังจั่งซี้ในโรงเรียนในหยังจั่งซี้ก็คือใช่หมดเลยเป็นเขานิยมกินผักตรงนี้มาเดี๋ยวนี้ก็คือกระแสกินห่อห่อปลาเผาห่อหมูห่ออิหยังก็คือห่อหมดเลยค่ะ
ใช่หมดเลย ครับ อ่า
ตรงนี้ก็คือแล้วก็มันก็ปลูกบ่ยากบ่เสียเวลา
ครับ ครับผม
เนาะค่ะปลูกแล้วก็คือแล้วรอเก็บผลผลิตเท่านั้นค่ะ
ครับผมปลูกแล้วก็คือแล้วนะครับก็ตามสโลแกนที่ว่าบ่ต้องขุดดิน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บ่ต้องถอนหญ้านะครับที่สำคัญเลยก็บ่ต้องรดน้ำพร้อมนะครับบ่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
แม่น แม่นค่ะปลูก แม่นค่ะ
นะครับ เป็นผักปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แม่นแม่นแมลงก็บ่บ่มีบ่มีปัญหาเรื่องแมลงเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ท่องนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ